Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
อีกอันหนึ่งอาการที่เจอบ่อยก็คืออาการกรดไหลย้อนครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ฮิตมากเลย เอ่อ อย่าลืมว่าเวลาเราทำงานเราคงเครียดมากนะครับ เวลาเครียดมากเนี่ยร่างกายเราจะหลั่งกรดมากกว่าปกติ เวลาหลั่งกรดมากครับ เอ่อ กระเพาะปัส กระเพาะอาหารเราอะครับก็จะหลั่งกรดมาก แล้วก็จะทำให้หูรูดเนี่ยมันไม่ค่อยแน่น กรดก็จะไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหาร และทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอกได้นะครับซึ่งถามว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้กรดไหลย้อนได้ง่ายนะครับ
อืม
อันที่ หนึ่ง คือคุณ อ่า ไม่ยอมกินข้าวเช้าครับผม อันที่
อืม
สอง คือเวลาคุณกิน คุณกินมากเกินไปครับผม อันที่สาม
อืม
คุณกินอาหารจังก์ฟูดเยอะครับ ชอบกินอะไรมัน ๆ ทอด ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นทุกข้อ
ครับ
ถูกทุกข้อ
<chuckles> นะครับ อีกอันหนึ่งครับ พฤติกรรมเวลาคุณกินแล้วคุณชอบนั่งชอบนอนครับ คุณไม่กินเสร็จแล้วคุณไม่เดิน
โอ้ย
อา
ถูกทุกข้อ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ คุณชอบกินอาหารรส
ฟ้าผ่าเลย
อาหารรสจัด อาหารมันจัดนะครับ แบบนี้ก็ไม่ดีครับ ถ้ายิ่งคุณกินอาหารมันหรือรสจัดเท่าไร คุณต้องเดินหลังอาหาร หลังทานอาหารมื้อนั้นยิ่งนานขึ้นนะครับ คำแนะนำผมแนะนำให้เดินหลังทานอาหารทุกมื้ออย่างน้อย สิบห้า นาที ถ้ากินอาหารมัน อาหารมื้อใหญ่แนะนำให้เดินมากกว่า สิบห้า นาที
อืม
และก่อนนอน สองถึงสาม ชั่วโมงไม่ควรกินอาหารมื้อหลักเลย หมายความว่าถ้าคุณจะนอน
ครับ
สามทุ่ม มื้อสุดท้ายที่คุณควร ควร ควรกินคือ หกโมงเย็น
อื้อฮือ
โอ้โฮ คุณเคน ผมว่าคุณกับผมเนี่ย น่าจะอยู่ได้ไม่ถึง เจ็ดสิบ อะ น่าจะตายก่อน
ทุกทุกข้อที่คุณหมอพูดมาผม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือปัจจัยปัจจัยที่ทำให้เป็นกรดไหลย้อนนะครับ
ผมนี่หมดเลย
อา
ครับ
แล้วสิ่งเหล่าเนี้ยครับมันจะสะสมทุก
อือฮึ
ๆ วัน หมายความว่าคุณไม่ได้แปลว่าคุณทำแบบนี้แค่ สอง วันแล้วคุณเกิดกรดไหลย้อนเนาะ คุณต้องทำอย่างเงี้ยเป็นเดือน แล้วเวลาเป็นแล้วมีอาการอะครับ กว่าคุณจะหายก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกัน
อือฮึ
อืมโอเค
โอเค ทีนี้ก่อนที่ คุณจะบอกว่าคุณ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม